พันยักษ์เนาะ อืม
อืม
ความเหลืองของเขานะคะ ความความหวานของเขาจะขึ้นตามสีนี้นะคะ เมื่อเมื่อสับปะรด สุกแล้วเขาจะมีสี ให้เขาเห็น
หน้าเล็กไปเลย
ว้า
ดูดิเนี่ยสับปะรดยักษ์ เนี่ยใช้ได้
คือ
แสงสวยวะ
เล็กๆน่ะรออยู่
เนี่ย บอกอย่างนี้นะจริงๆนะ
อืม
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 ถ่ายคลิปเจ้าของ
อืม
ไม่เปรี้ยวค่ะ
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ไม่กัดลิ้นด้วย
อืม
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 จะหายน้ำ
ตาใหญ่ไปเลยเลย
เอออาเชียง
อืม
กลม อยากหาที่กินแต่ไม่รับ
อืม สีสวยมากเลยอยู่ในกล้องอ่ะ ต้นกับ
ปากสีทองแต่มันดีนะมันไม่มีหนาม
ตามที่เคยไอ้เด็กมันปลูกข้าวเด็กไปทิ้งอ่ะ
ยังไม่หมดแล้วพี่พันอะไรดีๆอ่ะ
พี่จองลูกนี้
พี่พี่ลอง
ที่เคยรู้คือ
เนี่ยเนื้อขาว
ถ้าเกิดนั่นนะ ตลาด
ถึงเมื่อก่อนเขาเอามา
แก่แก่
เป็นเอาไป
ก็
เล็กยัง
ถ้าเกิดกรณีที่ต้องเป็นคนจัดการมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี คือ ไม่เปล่าเปล่าไม่ได้ถามแต่พี่ไม่แน่ใจ
ลังมันใส่กี่ลูก
มันยกเลิกหรือเปล่าเดี๋ยวพี่กลับไปดู ทะเบียนกลุ่มก่อน ที่ประจำก็คือใช้ชื่อเดิม
ใช่และให้คุณ แต่เขามีจริงไว้ว่ามันวุ่นวาย
ใช่แต่ว่าเราสำนักมาแค่นั้นเองอาจจะ
ห้าลูกเนาะ
ห้าลูก
คนนี่แหละ แมคโครเวลาเข้าระบบแล้ว
มันออกยาก
มันวุ่น ในจังหวัดตราด ของเบนตั้งเนี่ย
อ๋อที่เคยบอกว่ากี่พันไร่อะไรนี่นะไอ้สองพันต้นเลยนะ
มูซังคิงน่าจะน่าจะเยอะ น่าจะเยอะที่สุดใน
เออสองพันต้นหรืออะไร
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ตายง่ายมูซังคิง
อ๋อ เลยเหรอ เออชอบแบบ
ตรงตะกอน
เอาพัน ใช่กล้องเอาไปกระแทกเพื่อ
พี่มาถูกวันมากเลย
ทำไมอ่ะ
อันนี้มี แล้วก็ของเราค่ะมันมันมันจะดีกว่าของเขาคือที่กินกินเท่าไหร่ไม่กับ เขาเรียกว่าหน่อแท้หน่อจะมีสองแบบ มันมีเพาะเนื้อเยื่อด้วยนะพี่ที่เขาเอาแบบเออไปเพาะเนื้อเยื่ออะไรเงี้ยแต่เนี่ยคือหน่อแท้รู้ว่าแท้
สับปะรดไทยอ่ะโอ้ยท่านเนี่ยน้ำตั้งแต่นี่มาเนี่ย
นี่ก็มีมีเหมือนกันค่ะพี่มาตอนแดดพอดีนะมันอาจจะแบบ
แต่น้อยเนาะ
นั่นนะคะพี่ต้องเดินไปแปลงนั้นอ่ะ จะได้น่าจะได้มั้ง เป็นไซส์มินิของเรา มันก็จะมีหลายไซส์เล็กกลางใหญ่
อ๋อเป็นสับปะรดพันธุ์แตงโม
ใช่ค่ะ
แต่เป็นไซส์มินินะ
พันธุ์แตงโม
อืม
ก็มีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะพี่ ปลูกสับปะรดต้อง พันธุ์แตงโมยักษ์นะคะที่เห็นอยู่นี้คือรูปร่างของ พันธุ์นี้นะคะ อ่ะ เมื่อตอนที่เขายังไม่สุกนะคะเขาจะมีสีแบบนี้ลักษณะสีเขียวพอเขาสุกแล้วสีเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง อย่างนี้ความหวานนะคะก็จะขึ้นขึ้นมาจากข้างล่างไล่ขึ้นมาตามระดับสีของความสุกนะคะ ลูกหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า กิโล สีเหลืองนะคะนี่นี่โมมีผ่าไว้แล้ว นี่นะคะ ข้างในก็จะสีเหลืองแบบนี้เลย
อืม
รสชาติคือหวานนะคะเอ่อความหวานของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ บิต อาจจะมีบวกลบประมาณสองบิตประมาณนี้ค่ะ
อืม
ใช่
ทีนี้พันธุ์พันธุ์มาจากไหนยังไงครับ
ในฤดูหนาว สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ไต้หวันนะคะเป็นสับปะรดพันธุ์ไต้หวัน นี่ พันธุ์พันธุ์ไต้หวันนะคะ ก็มาจากไต้หวัน
เรา เราเอามาปลูกนานเท่าไหร่แล้วครับ
เอามาปลูกได้ประมาณสามปีแล้วค่ะที่นี่
อืม
แล้วก็ คาดว่าจะขยาย ไปเรื่อยๆผลผลิตไปเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้ตลาดแล้วครับ
แล้ว เอ่อตอนนี้เราทำส่งออกเป็นหลักค่ะพี่ทำส่งออกเป็นหลักแล้วก็ ในอนาคตอาจจะมี ขายในประเทศไทยด้วยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือขายส่งแม่ค้า
อืม
อยู่ด้วยในประเทศใช่
อืม เอ่อตลาดส่งส่งออกนี่ส่งที่ไหนครับ
ตลาดส่งออกส่งเป็นหลักคือประเทศจีนค่ะส่งไปที่ประเทศจีน เพราะว่าในในช่วงของฤดูที่มันหนาวอ่ะที่จีนแบบหนาวหนาวที่สุดสับปะรดของเขาจะมีความเปรี้ยว เปรี้ยวเยอะค่ะพี่เพราะฉะนั้นช่วงนั้นแหละถึงเป็นช่วงที่เราจะส่งออกได้ดีที่สุด พอเขาเปรี้ยวของเราคือ
อืม
บิดของเรายังสูงอยู่พอส่งไปความต้องการรสชาติของเรามันดี
อืม
เขาก็เลยต้องการของเราเยอะ ใช่